สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาฝึกผัน tense 12 tense ในภาษาอังกฤษนะคะ ให้เป็นรูปแบบของ passive น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะงงว่า เฮ้ย เดี๋ยว passive มันคืออะไร passive เนี่ยนะคะ มันคือโครงสร้างที่ประธานเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ ประธานเป็นผู้ถูกกระทำ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยในภาษาอังกฤษนะคะ tense ที่เราใช้เนี่ยที่ประธานเป็นคนทำอ่ะ เราเรียกว่า active ถูกไหมคะ เรียกว่า active แล้ว active ทั้ง 12 ตัวเนี่ยสามารถผันเป็น passive ได้ทั้งหมดเลยนะคะ นั่นหมายความว่า tense จริงๆในภาษาอังกฤษก็จะมีถึง 24 ตัวนะ พูดแบบนี้น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกตกใจแล้วนะคะ แต่ว่ามันมีวิธีผันนะคะ มันมีวิธีผัน คุณเนทเนี่ยขอเรียกว่าเป็นวิธีตบละกันนะ วิธีตบ เราจะมาตบนะคะ ตบ tense ให้เป็น passive ตบ tense ให้เป็น passive นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณเนทเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยรู้จักกับสูตรของมันก่อน สูตรในที่นี้คือสูตร passive เท่านั้นนะคะ สูตร passive มีแค่นิดเดียวค่ะ คือ verb to be บวก verb ช่อง 3 verb to be บวก verb ช่อง 3 นะคะ และวิธีทำเนี่ยคือน้องจะต้องเอา verb to be เนี่ยแหละค่ะ ไปตบเข้ากับตัวสุดท้ายของสูตรนะคะ หรือของ tense ที่น้องอ่ะจะผัน เอา verb to be เนี่ยไปตบเข้ากับตัวสุดท้ายของโครงสร้างอ่ะนะคะ ที่น้องจะผัน แบบนี้น้องอาจจะแบบไม่เห็นภาพเนาะไม่เห็นภาพนะ วันนี้หลายๆคนบอกรู้สึกว่า วันนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ครูเนทเป็นอะไร ทำไมถึงมาสอนอะไร สอนตบหรอ สอนตบหรอ ใช่ มาสอนตบ แต่สอนตบโครงสร้างภาษาอังกฤษนะ โอเค มาดูกันเลยนะคะ เราขอเริ่มจาก present simple นะคะ แน่นอนว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องรู้ค่ะ รู้โครงสร้าง present simple ก่อน เราก็เขียนเลยนะว่าประธานบวก verb ช่อง 1 แล้วเราอยากจะทำเนี่ย present simple เนี่ยให้เป็น passive เราก็เอาโครงสร้าง passive เนี่ยนะคะ verb to be บวก verb ช่อง 3 เนี่ยมาวางค่ะ มาวางโดยที่มีกฎอยู่ว่าจะต้องวางโครงสร้าง passive ให้ตรงกับตัวสุดท้ายของ tense ที่หนูจะตบ ได้ไหม วางให้ตรงกับตัวสุดท้ายของ tense ที่หนูจะตบ ก็หมายความว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะทุก tense อ่ะก็แค่เอา verb to be อ่ะตบกับตัวสุดท้ายของแต่ละโครงสร้างแค่นั้นเอง ได้ไหมคะ ตบกับตัวสุดท้ายของแต่ละโครงสร้าง เอาตบ verb to be เข้าไปนะ ส่วน verb ช่อง 3 นั้นเหมือนเดิม ถูกไหมเรามาลองตบกันเลยนะคะ verb ช่อง 3 ที่อยู่หลังสุดเนี่ย มันไม่มีใครให้ตบค่ะ ดังนั้นน้อง ตบเขาลงมา ตบเขาลงมาเลยก็เป็น verb ช่อง 3 เฉยๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะตบ verb to be กับ verb ช่อง 1 นะ verb to be กับ verb ช่อง 1 วิธีตบคือน้องจะต้องมีสตินิดนึงนะคะ ตรงนี้คือ verb to be ช่อง 1 คืออะไร verb to be ช่อง 1 คืออะไร อ้าว verb to be ช่อง 1 มี 3 ตัวไง มี Is am แล้วก็ are น้องก็เขียนลงมาเลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ ประธานไม่มีใครให้ตบด้วยก็ ตบเขาลงมาก็เป็นประธาน ดังนั้นผลลัพธ์นะคะ present sim ที่เป็นรูปแบบของ passive เนี่ยก็จะเป็นประธานบวก is am are บวก verb ช่อง 3 จบแล้วนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่นอ่ะคุณได้แต่งว่า my cats นะคะ เติม s เพราะว่าแมวหลายตัว My cats are ใช้ are เพราะประธานหลายคนถูกไหมใช้ are my cats are kissed แบบเนี้ยจุ๊บหนึ่งนะคะอ่ะ are kissed every day หมายความว่าแมวของฉันเนี่ยถูกจุ๊บทุกวันเลย เป็นความจริงทั่วไปว่าถูกกระทำแบบนี้ทุกวัน ได้ไหมคะ นี่คือโครงสร้าง present sim ที่เป็น passive จบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ มันไม่มีเสียงแบบตื้อดึงตื้อดึง เอาจากไหนอะเสียงตื้อดึงตื้อดึงหาไม่เจอนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ ต่อไปนี้เราจะไปตบทุก tense ตบทุก tense ต้องตบได้ทุก tense ได้ไหมคือฉันโหลดมาแล้วฉันต้องใช้นะ ฉันโหลดมาแล้วฉันต้องใช้นะไอเสียงเอฟเฟกเนี่ยนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ นี่คือ tense ในภาษาอังกฤษนะ แน่นอนนะ ขอทวนนิดนึงว่า โอเค tense ในภาษาอังกฤษจะแบ่งเป็น present past แล้วก็ future นะคะ แล้วแต่ละอันเนี้ยก็มี 4 ตัว เมื่อกี้เราทำ present sim ไปแล้ว อันนี้ก็เลยเหลือ 3 ตัวตรงนี้น้องไม่ต้องงงนะคะ เราจะมาดูวิธีตบกันเลย ขออนุญาตขยายขึ้น ทีมงานคะขยายให้หน่อยค่ะ แอปไหมแอปว่ามีทีมงาน มีทีมงานที่ไหนก่อน ไม่มีทีมงานเลยฉันอยู่คนเดียว เศร้าไหมนะทีมงานยังไม่ตื่นค่ะ ทีมงานฉันยังไม่ตื่น <laughs> ได้ ไปเลยเนาะไปเลยเนาะอ่ะเราจะมาตบเลยนะคะ ก่อนอื่นน้องจะต้องจำสูตร passive ให้ได้ น้องจำได้ไหมสูตร passive คืออะไรอะ ไหนบอกหน่อยเร็ว สูตร passive คืออะไรนะ verb ใช่ verb to be บวก verb อะไรคะ บวก verb 3 แค่นี้นะคะ verb to be บวก verb ช่อง 3 ไม่มีแล้วมีแค่นี้เลยนะคะ เอาเขียนตั้งไว้นะคะ แล้วน้องก็จะเอา verb to be บวก verb ช่อง 3 เนี่ยไปตบกับทุกตัว แต่ว่าที่มันอะ ง่ายๆนะ ให้จำแค่ว่าน้องก็แค่เอา verb to be อะไปตบกับตัวสุดท้ายของแต่ละอันนะเอาเดี๋ยวขออนุญาตแบบไฮไลท์ตัวสุดท้ายของแต่ละอันก่อน คือน้องจะต้องเอา verb to be อะไปตบกับพวกนี้ เนี่ย แล้วค่อยใส่ verb ช่อง 3 เอา verb to be ไปตบแล้วใส่ verb ช่อง 3 นะคะ ได้ไหมอ่ะ มาดูกันเลยนะ วิธีทำคือขอแบบสอนแบบง่าย และหนูได้แบบเอาไปใช้ได้นะ นี่คือสอนความเข้าใจนะคะ ไม่ต้องจำอะไรทั้งสิ้น เอาที่จำจริงๆ ก็คือมีสูตร passive นี่แหละ ที่เหลือเข้าใจล้วนๆเลย เพราะเรา get แล้ว เราตบมาแบบช่ำชอง และโชกโชน แล้วนะคะ มาค่ะ อ่ะ อันแรกเลย present con เป็นเหตุการณ์ที่กำลังทำตอนนี้ใช่ไหม โครงสร้างเดิมของเขาคือประธานบวก is am are บวก verb ที่เติม ing แบบเนี้ย เราเอา verb to be มาตบกับ verb ที่เติม ing ค่ะ เราเอา verb to be มาตบนะน้องก็เขียน verb to be ไปก็ได้อ่ะเราก็เขียนทดไว้ข้างๆนะ โอเค เราเอา verb to be มาตบนะ และหลังสุดของเราเนี่ยจะต้องเป็น verb ช่อง 3 แน่นอน ถูกไหมคะ เพราะเขาไม่รู้จะตบกับใครนะ ดังนั้น verb to be ที่เป็น ing จะคือคำว่า being คำว่า being นะคะ being ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ verb to be ที่เป็น ing คือคำว่า being เขียนเลย being เขียนเลย being นะคะ ดังนั้นโครงสร้างก็เลยเป็นประธานบวก is am are บวก being บวก verb ช่อง 3 ได้ไหม ต่อไปเนี้ยเราก็สามารถแต่งประโยคได้แล้วว่า แมวของฉันเนี่ยกำลังถูกจุ๊บอยู่ตอนนี้ แมวของฉันกำลังถูกจุ๊บอยู่ตอนนี้ ได้ไหมกำลังถูกทำนะคะ ไปต่อเลยนะ present perfect ประธานบวก have has บวก verb ช่อง 3 เราเอา verb to be ตบ เอา verb to be ตบกับ verb ช่อง 3 นี้นะคะ และหลังสุดของเขาเนี่ยก็เป็น verb ช่อง 3 อย่าเพิ่งงงนะ verb to be ที่เป็นช่อง 3 verb to be ที่เป็นช่อง 3 ตบ ตบ ได้คำว่า been ได้คำว่า been ใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้ ภาษาอะไร ดังนั้นตรงนี้เลยเป็นคำว่า been ค่ะ เป็นคำว่า been นะคะ เอ้ย จะเขียนตรงไหนดีเอ่ย เป็นคำว่า been ลบ ลบนะคะ เออ ลบแบบนี้เลยนะ แล้วใส่คำว่า been เข้าไปค่ะ จบ โครงสร้างเป็นประธานบวก have has บวก been บวก verb ช่อง 3 จบนะคะ ได้ไหมนะคะ ได้ไหม ได้สินี่ฉันสอนให้เธอทำได้ เธอก็ต้องบอกว่าตอบได้ทำได้สินะคะอ่ะไปต่อเลยนะคะ present perfect con ค่ะ ตัวสุดท้ายคือ verb เติม ing น้องก็เอา verb to be เนี่ยไปตบกับเขา เอา verb to be ไปตบกับเขา เขียนเลยคือ verb to be ตรงนี้นะ และหลังสุดยังไงก็ต้องเป็น verb ช่อง 3 เราต้องทำการตบ verb to be กับ verb เติม ing ตบปุ๊บเป็นคำว่า being เฉยๆ เพราะว่าเราทำแล้วนี่เมื่อกี้นะคะ เป็นคำว่า being เฉยๆ เอ้า นะคะ แก้เลย เปลี่ยนเป็น being เลยค่ะ เปลี่ยนเป็น being เลย ลบก็ลบแบบนี้ไปเลยนะคะ ใส่ being จบ ประธานบวก have has บวก been บวก being บวก verb ช่อง 3 จบแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นการให้เราฝึกตบโครงสร้างนะ ไปนั่งในห้องสอบก็ไปตบในห้องสอบก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องจำนะคะ ไม่จำเป็นต้องจำ ไม่อยากให้จำเลยที่เป็น passive เนี่ยนะคะ ให้จำแค่สูตร original ดั้งเดิมของเขาเท่านั้น โอเคไหมนะคะอ่ะไปต่อเลยค่ะ past sim นะคะ past sim ประธานบวก verb ช่อง 2 น้องเอา verb to be เนี่ย ไปตบกับเขาสิ verb to be แล้วบวกด้วย verb ช่อง 3 ถูกไหมบวกด้วย verb ช่อง 3 verb to be ที่เป็นช่อง 2 ตบค่ะ verb to be ที่เป็นช่อง 2 ตบค่ะ ได้ was และ were ถูกไหมได้ was และ were อ้าวแก้เลย เขียนสิ กลายเป็น was กับ were กลายเป็น was กับ were ก็เขียนเลยค่ะ นะคะอ่ะ was were ได้ไหมลายมือไม่สวยหน่อยนะคะ ได้ was were โครงสร้างเป็นประธานบวก was were บวก verb ช่อง 3 ต่อไปนี้น้องก็สามารถแต่งประโยคได้ว่า แมวของฉันเนี่ยถูกทำอะไรเมื่อวาน แมวของฉันเนี่ยถูกกอดเมื่อวานแบบนี้นะคะ ได้แล้วจบไปต่อค่ะ past con มันลงท้ายด้วย verb ที่เติม ing อุ้ยเธอ ฉันทำมาหลายรอบแล้วนะ เอา verb to be ไปตบ เอา verb to be ไปตบนะคะ เอา verb to be ไปตบกับ verb เติม ing verb ช่อง 3 เนี่ยก็เขียนไว้ข้างหลังไว้เลยนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา verb to be ที่เติม ing คือคำว่า being ก็แก้เลยสิ รีบแก้เร็ว รีบแก้เลยเป็น being นะคะ รีบเขียนเลยเป็น being อ่ะ ก็เราเข้าใจแล้วว่า เราไม่งงแล้วว่านะ being โครงสร้างก็จะเป็นประธานบวก was were บวก being บวก verb ช่อง 3 โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ past perfect นะคะ ประธานบวก had บวก verb ช่อง 3 เราเอา verb to be เอา verb to be นะคะ ตบกับ verb 3 และหลังสุดอย่าลืมใส่ verb 3 ตั้งไว้นะ เพราะว่าสูตรของเขายังมี verb ช่อง 3 ด้วยเนาะ อย่าลืม อ่ะ verb to be ที่เป็นช่อง 3 verb to be ที่เป็นช่อง 3 ตบได้แล้วเป็นคำว่า been เฉยๆ เป็นคำว่า been เฉยๆ มาแก้ แก้ให้ถูกสิ เป็นคำว่า been นะคะ มันดูเลอะเทอะยังไงก็ไม่รู้ <laughs> been อ้าวโครงสร้างก็จะเป็นประธานบวก had been บวก verb ช่อง 3 จบ ต่อไปนะคะ past perfect con past perfect con ตัวสุดท้ายคือคำว่า being น้องก็เอา verb to be เนี่ยตั้งไว้เลย เพราะเราจะตบกับตัวสุดท้ายเลย แล้วเอา verb ช่อง 3 เนี่ยตั้งไว้ข้างหลัง being ตบกับ verb ที่เติม ing ตบกับ verb เติม ing เป็นคำว่า being นะ verb to be ตบ be ตบ ing ก็เป็น being มันแค่นี้ นี่เราก็ตบกันอยู่ไม่กี่ตัวนะ รู้สึกไหมว่าเราตบกันอยู่ไม่กี่ตัวนะ verb to be ตบกับ ing verb to be ตบกับช่อง 3 มีอย่างเงี้ยวนไปวนมานะคะอ่ะ ก็เป็นคำว่า being จบแล้ว ประธาน had been being บวก verb ช่อง 3 จบนะคะ ไปต่อเลยเป็น future และเป็น future แล้วนะ อนาคตนะคะ อนาคต ประธานfuture sim ประธานบวก will บวก verb แต่แรก น้อง เอา verb to be ตั้งเลยค่ะ เราจะเอา verb แต่แรกตบกับ verb to be แล้วก็ข้างหลังยังคงเป็น verb ช่อง 3 นะคะ ข้างหลังยังคงเป็น verb ช่อง 3 อ่ะ หนูมาดูนะคะ verb แต่แรกตบกับ verb to be verb แต่แรกตบกับ verb to be พูดใหม่เป็น verb to be ที่เป็นแต่แรกอะ verb to be รูปแต่แรกคือคำว่า be เฉยเฉยเป็นคำว่า be เฉยเฉยเลยนะคะ be เฉยเฉยอ้าวแก้สิ be เฉยเฉยอะคือคำว่า be ไง <laughs> be เฉยๆคืออะไร คือคำว่า be ไงเธอ นะคะ คือคำว่า be อ่ะ มาค่ะ ดังนั้นเนี่ยโครงสร้างก็เป็นประธานบวก will be บวก verb ช่อง 3 ประธานบวก will be บวก verb ช่อง 3 ตอนนี้เราก็สามารถแต่งได้แล้วว่า แมวของฉันเนี่ยจะถูกจุ๊บในวันพรุ่งนี้นะคะ แมวตบ ถูกแมวตบเลยนะคะ ประธานบวก will be บวก verb ช่อง 3 ต่อไปค่ะ future con มันเป็นมี verb to be มี verb ing อยู่ข้างหลัง น้องเอา verb to be ตบกับ verb ing นะคะ แล้ว verb ช่อง 3 เนี่ยก็ตั้งไว้เลย ตั้งไว้เลย verb to be บวก verb เติม ing ไม่ใช่บวกตบ ตบ ได้ being ตบกันอยู่ไม่กี่ตัวจริงๆอะอะไรอะนะ เอ้ย ตบกันอยู่ไม่กี่ตัวจริงๆ เอาจริงๆเลยก็มีแค่นี้นะคะ อ่ะ อันนี้เมื่อกี้นะคะ verb to be บวก verb เติม ing ก็เป็นคำว่า being ดังนั้นโครงสร้างก็จะเป็นประธานบวก will be being บวก verb ช่อง 3 นะคะ ประธานบวก will be บวก being บวก verb ช่อง 3 นั่นเอง อ่ะ ต่อไป future perfect นะคะ มันเป็น verb ช่อง 3 อยู่ น้องก็เอา verb to be เนี่ยตบกับ verb ช่อง 3 อีกแล้ว verb to be บวก verb ช่อง 3 เราก็เอา verb to be บวก verb ช่อง 3 นะคะ แล้วอย่าลืมว่าให้ใส่ verb ช่อง 3 ข้างหลังด้วย แล้วเราก็ตบเลยค่ะ verb to be เอาตบก่อน verb to be ที่เป็นช่อง 3 verb to be ที่เป็นช่อง 3 เออ มีแบบหยุดชะงักนิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็นคำว่า been เป็นคำว่า been ใช่ไหม เป็นคำว่า been ก็ใส่เลย been นะคะ จบนะคะ ประธานบวก will have been บวก verb ช่อง 3 จบแล้ว ต่อไปค่ะ future perfect continuous นะคะ ขอเรียกสั้นๆ อ่ะ ตรงนี้มันลงท้ายด้วย verb เติม ing อ่ะลูกนะ ดังนั้นน้องก็เขียนซิเอา verb to be มาตบ แล้วอย่าลืมว่าใส่ verb ช่อง 3 ให้เขาด้วยนะคะ รอไว้ ตรงนี้พอตบปุ๊บ verb to be ที่เป็น ing verb to be ที่เป็น ing เป็นคำว่า being นี่เราจบแล้วเหรอ จบแล้ว จบแล้วนะคะ เป็นคำว่า being ดังนั้นก็ใส่ being ไปเลย ดังนั้นโครงสร้างเนี่ยของ future perfect continuous ก็จะเป็นประธานบวก will have been บวก being บวก verb ช่อง 3 นะคะ นี่คือทั้งหมดแล้ว นี่คือสอนตบ สอนตบทั้งหมดแล้ว <laughs> เชิญฉันใช้ปุ่มนี้เปลืองมากวันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะมาสอนตบอ่ะสอนทั้งหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นการแบบครบทุกอย่างเนาะ ตรงนี้นะคะ น้องก็สามารถไปฝึกดูได้นะ วิธีฝึกคือน้องเนี่ยไปเขียนก่อนว่า tense 12 tense มีอะไร และเขียนโครงสร้าง active ก่อนนะ active active ก่อนทั้ง 12 อัน แล้วหลังจากนั้นฝึกตบค่ะ ฝึกตบโครงสร้าง passive เข้าไปเลยนะ ฝึกตบโครงสร้าง passive เข้าไปแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้คือเป็นการแนะแนวว่าไม่ให้น้องจำ ไม่อยากให้น้องจำเลยฝึกให้น้องตบ <laughs> ไม่อยากให้น้องจำเลยฝึกให้น้องตบนะคะ น้องจะได้แบบทำโครงสร้างได้โดยที่ไปนั่งในห้องสอบอะแล้วเราก็แบบจำไม่ได้แล้วเราก็คือนั่งตบเอาตรงนั้นเลยได้เลยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ นี่เป็นทั้งหมดของวิดีโอวันนี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ สวัสดีค่ะ